นี่คือการฝึกทหารน้อย มิกเดินนำหน้า เจตามไป
โอเค
ไป
ถึงแล้วจังเนี่ย
เดี๋ยวต้องฝึกข้ามเอง
ถึงยังเนี่ย
ไป
พี่กลัวมาก
เดินไป เดินไม้เรียวจะตีแล้วอย่าเพิ่งลุกข้ามไปก่อน
ไม่ก่อน
ข้ามไป เร็ว อย่าช้า ไอเจทันละเจแซงแล้วมิกเจแซงแล้ว แซงแล้ว ป้าจะมาถ่ายวิดีโอให้ ทหาร เอาสิเอา เร็วมิกเจ มิกเร็วเร็ว เอาเจเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกมิกเจอยู่ตรงนั้นก่อนให้มิกมาก่อน เอา มามิกขึ้นเฮ้
เย้
ผ่าน เจ ลุก ลุก
เย้
โอเคเก่งมาก
ไป มันจะออนป่ะ